สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้คุณพี่เพ็ญศรีค่ะ อยู่เขตพระนครกรุงเทพมหานครวันนี้นะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะเซตโปรโมชั่นบอกว่ารับ1เซตรับ1เซตคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถเลือกผืนผ้าเลือกสีผ้าได้เลยนะ คุณลูกค้าคะสแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยเหมือนที่นุ่มแจ้งไว้นุ่มนะคะ จะแพ็คใส่ถุงแก้วสวยๆแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลยวันนี้คุณลูกค้านะคะ รับ1โปรเนาะซื้อ4ผืน800 บาท แถมฟรีทันทีอีก1ผืนด้วยขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะนุ่มส่งรูปให้คุณลูกค้าเลือกแล้ว คุณลูกค้านะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยนะ จะรับนะคะ สีนี้2ผืน จะรับสีนี้นะคะ คุณลูกค้าขาอย่างเช่นคุณพี่เนาะบอกว่ารับนะคะ สีนี้2ชิ้นนะ มีอยู่นะคะ คุณลูกค้าขาเราก็จะจัดส่งให้นะ คุณลูกค้าขาเราจะอัปเดตล่าสุดให้เลย ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจะอัปเดตรูปล่าสุดให้พี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็รับสีนี้อีก2ชิ้นค่ะ แล้วคุณลูกค้าก็บอกว่ารับนะคะเฉดสีเหลืองอีก1ผืนเป็นของแถม ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย แต่วันนี้ถ้าคุณลูกค้าบอกว่ารับแค่2ชิ้นได้ไหมจะนำไปตัดเป็นชุดเดทอยากลองตัดก่อนยินดีค่ะ คุณลูกค้าขา2ผืน450 บาท 2ผืน450 บาท ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้ามีแอปพลิเคชัน LINE มันจะง่ายมากๆนะคะ เพราะว่านุ่มนะจะสามารถส่งรูปนะคะ ผ้าสวยๆเนี่ยที่นุ่มมาเตรียมไว้นะ คุณลูกค้าจ๋านุ่มถ่ายรูปนะคะทำเป็นอัลบั้มไว้ให้เรียบร้อยแล้วเพื่อที่คุณลูกค้าจะได้สะดวกซื้อสะดวกช็อปแอปพลิเคชัน LINE คุณลูกค้าจ๋าสแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย หรือว่าเบอร์โทรของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้ 0890416008 ค่ะ คุณพี่นำไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลย ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะวันนี้รับ1โปรวันนี้รับ1โปร1เซตคุณพี่จ๋าซื้อ4ผืน800 บาทซื้อ4ผืน800 บาทแถมฟรีทันที1ผืนเซตนี้จัดส่งให้เลยนะคะจัดส่งวันนี้ค่ะคุณพี่เพ็ญศรีขอบพระคุณมากๆเนาะจัดส่งนะคะจากอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้ถึงคุณลูกค้านะคะ อย่างเร็วสุดๆคุณลูกค้าขา2วันค่ะอย่างช้าก็ประมาณ 3-4 วันนะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตเปิดให้ดูให้ชมก่อนว่าผ้าผืนจริงขนาดเท่าไหร่คุณลูกค้าขาขอบอกเลยว่าผืนใหญ่มากเป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่มากๆคุณลูกค้าจ๋าขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรค่ะขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรคุณพี่จ๋าขออนุญาตเปิดให้ดูให้ชมแบบนี้ค่ะแล้วความยาวอยู่ที่200เซนติเมตรค่ะความยาวอยู่ที่200เซนติเมตรคุณลูกค้าสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยถ้าสั่งซื้อ1ผืนละ250 บาทค่ะจัดส่งนะคะทั่วไทยเลยคุณลูกค้าขาจัดส่งให้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านก็ได้ผืนหนึ่งลองซื้อก่อนก็ได้250 บาทแต่ถ้าสั่งซื้อ2ผืนบอกว่าจะไปตัดชุดเนาะอย่างเช่นนะคะคุณลูกค้าสั่งซื้อนะคะลายนี้ใช่ไหมสีเหลือง2ชิ้นแบบนี้ 450 บาทคุณลูกค้าค่ะแต่ถ้าคุณลูกค้าเคยซื้อเคยใช้แล้วเนาะผ้ารุ่นนี้สวยนะคะแล้วเห็นที่นุ่มใส่อ้าวตัดออกมาแล้วสวยเนาะเรียบเนียนด้วยนะคะคุณพี่จ๋าอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะจากนั้นก็วาง pattern แล้วตัดเย็บใส่สบายค่ะใส่สบายไม่ร้อนค่ะเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายมากๆแนบเนื้ออยู่ทรงมากๆด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยถ้าสั่งซื้อ2ผืนเนาะอย่างเช่นสั่งซื้อสีเหลืองแบบนี้2ชิ้นใช่ไหมคะ450 บาทจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มค่ะรวมไปถึงนะคะคุณลูกค้าจะรับเป็นเซตโปรเนาะรับเป็นเซตโปรวันนี้คุณลูกค้าขาซื้อ4ผืน800 บาทแถมฟรีทันทีอีก1ผืนด้วยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะผืนใหญ่จัมโบ้มากผืนใหญ่จัมโบ้มากๆคุณพี่ค่ะไม่งั้นนะนุ่มนำไปตัดเป็นชุดมินิเดรสแบบนี้ไม่ได้นะรอบอกนะคะไม่เกิน40นิ้วสามารถตัดได้เลยความยาวชุดอยู่ที่35นิ้วค่ะ แล้วก็ตรงความยาวแขนตรงนี้นะคะได้อยู่ที่ 8.5 นิ้วแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่านะคะคุณลูกค้าเนี่ยรอบอกมันนุ่มนี่แหละรอบอก36ใช่ไหมแต่ชอบใส่ยาวกว่านี้นะคุณลูกค้าขาชอบใส่เป็นคลุมเข่าลงมาชอบใส่แบบว่าเป็นแขน3ส่วนอะไรเงี้ยคุณลูกค้าสั่งซื้อ2ผืนได้เลยคุณลูกค้าขา2ผืนแบบนี้450 บาทสามารถนำไปตัดเป็นชุดเดรสยาวได้เลยคุณลูกค้าออกแบบดีไซน์ได้ตามใจชอบหรือว่าคุณลูกค้าจะให้ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดให้ถ้าต้องได้ใช้ผ้า2ชิ้นราคาชุดอยู่ที่ 1,290 บาทค่ะแต่ถ้าใช้ผ้าแค่ชิ้นเดียวคุณลูกค้าขารอบอกไม่เกิน40นิ้วความยาวชุดไม่เกิน35ความยาวแขนไม่เกิน 8.5 ราคาอยู่ที่990 บาทเพราะว่าของเรานะคะจัดทำ pattern อะไรไว้เรียบร้อยแล้วให้ช่างจัดทำไว้ให้แล้วดังนั้นค่ะคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยวันนี้รูปแบบการตัดของตรงคอตรงนี้นุ่มตัดเป็นคอรูปหัวใจใช่ไหมคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสามารถเลือกได้คุณลูกค้าบางท่านอาจจะชอบเป็นคอสี่เหลี่ยมอาจจะชอบเป็นคอกลมอาจจะชอบเป็นคอปาดนะคะที่กว้างกว่านี้อะไรเงี้ยคุณลูกค้าบอกนะหรือว่าจะตัดเป็นทรงคอขวดสวยๆแบบนี้ก็ตัดได้นะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆชอบรูปแบบคอเสื้อแบบไหนทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้สอบถามได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าทางร้านของเรานะคะออกแบบตัดเย็บเองเราไม่ได้ตัดไว้นะต้องขอบอกแบบนี้นะคุณลูกค้าค่ะเราไม่ได้ตัดไว้เพราะว่าช่างของเรานะคะตัดเร็วมากคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าเราจะมีช่างอย่างเช่นชุดนี้ใช่ไหมก็จะมีช่างหนึ่งนะคะคุณลูกค้าค่ะถ้าเป็นชุดเดรสรูปแบบนี้ก็จะเป็นอีกช่างหนึ่งนะคะที่ตัดให้เรานะคุณลูกค้าค่ะรวมไปถึงเสื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีหลากหลายช่างเรามีหลากหลายทีมช่างคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าช่างแต่ละบุคคลมีความถนัดแตกต่างกันค่ะดังนั้นค่ะการที่นะคะเราจะจัดทำนะคะเป็นแบรนด์เสื้อผ้าเราต้องมีหลายๆช่างคุณลูกค้าค่ะรวมไปถึงเสื้อของคุณผู้ชายซึ่งทางร้านของเรานะคะมีเยอะมากเลยใช่ไหมคะคุณลูกค้าค่ะที่เป็นเสื้อทรงซาฟารีของคุณผู้ชายของขั้นสุภาพบุรุษก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาค่าตัดถ้าเป็นเสื้อซาฟารีค่าตัดอยู่ที่ 1,500 บาทแล้วเราก็สามารถเลือกผ้าแล้วก็สั่งตัดได้เลยคุณลูกค้าขาอยู่ที่ว่าเราเลือกใช้ผ้าอะไรในการตัดเย็บแค่นั้นเองค่ะคุณลูกค้าเพราะว่าที่ร้านของเรานะตัดออกมาเพราะว่ามันเป็นงาน pattern เนาะเป็นงาน pattern แล้วถ้าคุณลูกค้าทราบรายละเอียดไซส์ของตนเองสามารถสั่งตัดได้ค่ะการที่คุณลูกค้าจะสั่งตัดได้หนึ่งเลยคุณลูกค้าต้องทราบรายละเอียดไซส์ของตนเองก่อนอันดับแรกคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวนุ่มตัดให้ไม่ใช่ปัญหาคุณลูกค้าขาเพราะว่านุ่มเนาะ ใส่รอบอก 36 ค่ะ ถ้าเป็นชุดเดทนะ รอบเอวจะเป็น 32 สะโพกจะเป็น 42 ค่ะ คุณลูกค้าจ๋าสวยใส่สบายค่ะ สวยใส่สบายคุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ได้ไปแบบว่าไปเน้นตรงรอบเอวเยอะแยะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเห็นพุง <laughs> คุณลูกค้าค่ะเนาะเพราะว่าเราต้องเผื่อนะคะ เวลาเรานั่งด้วย เพราะว่าเราต้องเผื่อเวลาเรานั่งด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะถ้าเป็นชุดเดทน่ารักน่ารักแบบนี้คุณลูกค้าจ๋าชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะ สั่งตัดเสื้อ สั่งตัดเป็นกระโปรงก็สวยนะ สั่งตัดเป็นกระโปรงก็สวยนะ ขอบอกก่อนค่ะ คุณพี่จ๋าอยากตัดเป็นกระโปรงความยาวเท่าไหร่บอกนะ อยากตัดเป็นกระโปรงความยาวที่เท่าไหร่บอกได้เลย คุณลูกค้าขาตัดได้ค่ะ สวยมากนะคะ สวยมากๆเลย ถ้าตัดเป็นกระโปรงนะ คุณลูกค้าขาระวังลายผ้าได้เลยนะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้ค่ะ ถ้าตัดเป็นกระโปรงนะนุ่มนะคะ ก็จะอัดผ้ากาวให้ก่อน จะอัดผ้ากาวให้ก่อนแล้วตัดเป็นทรงสอบแบบนี้ก็ได้ อยู่ที่การวางลายผ้าคุณลูกค้าอยากได้ผ้ารูปแบบไหน คุณลูกค้าก็บอกได้เลย คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเห็นไหมตัดเป็นกระโปรงก็สวยนะเห็นไหม <laughs> เราตัดได้หลากหลายรูปแบบค่ะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานคุณพี่คะผ้าขาวม้าอเนกประสงค์ ผ้าขาวม้าสารพัดประโยชน์ของเราในวันนี้ ซื้อไว้เลยคุณลูกค้าจ๋าซื้อไว้เป็นของขวัญของฝากหรือว่าจะซื้อติดตู้ไว้เลยนะ เวลาใครไปใครมานะ ถ้าเรามีผ้าเนี่ยไว้ต้อนรับเนาะคุณลูกค้าขาซื้อไว้เป็นของขวัญของฝากโห happy มากเลยขอบอก <laughs> นะคะเขาจะรู้เลยถ้าเป็นแบบผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ ที่เป็นเนื้อละเอียดแบบนี้แล้วเป็นแบรนด์ของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะเขาจะรู้เลยว่าเนื้อผ้าละเอียด เนื้อผ้าเรียบเนียนนะคะ ใส่ดีมากๆนำไปใช้งานได้แบบคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยคุณลูกค้าขาซักเครื่องได้สีไม่ตกแต่ต้องรีดนะ คุณลูกค้าขาเป็นผ้าที่ต้องรีดเพราะว่าเป็นผ้าฝ้ายเนื้อละเอียดผ้าฝ้ายเส้นเล็กค่ะ คุณลูกค้าขายิ่งรีดยิ่งนุ่ม ยิ่งรีดยิ่งนุ่มค่ะ ถ้าเป็นชุดแบบนี้ที่เป็นอัดผ้ากาวนะ ขอแนะนำการรีดด้านในก่อนนะคะ คุณลูกค้าขาใช้ไฟอ่อนๆ ใช้ไฟอ่อนๆถึงไฟกลางๆแค่นั้นนะคะ รีดด้านในก่อนรีดผ้ากาวให้ติดกับเนื้อผ้าอีกหนึ่งครั้งสองนะคะ ก็รีดด้านนอกอีกหนึ่งรอบคุณลูกค้าขาทีนี้คุณลูกค้าใส่เลยสวยทั้งวัน สวยได้ตลอดวันแบบยาวๆ อันนี้เป็นคำแนะนำจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าขาเพราะว่าเนื้อผ้ารุ่นนี้เราอัดผ้ากาวใช่ไหมเราอัดผ้ากาวแล้วใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาแต่ถ้าเราไปซักแบบนี้บางครั้งบางทีเรารีบเราซักเครื่องนุ่มเดี๋ยวตลอด <laughs> ที่บ้านมีแต่ซักเครื่องนะคะคุณลูกค้านะผ้าที่ทางร้านของเราเลือกนำมาจำหน่าย รวมไปถึงนะคะเนี่ยนุ่มก็เลือกผ้าที่เราจำหน่ายเนี่ยนำไปตัดเป็นชุดนำไปตัดเป็นเสื้อแบบนี้นุ่มนะหนึ่งเลยต้องซักเครื่องได้สีไม่ตกนะคุณลูกค้าขาแล้วก็ต้องรีดง่าย แล้วก็ถ้าเป็นผ้าขาวม้ารุ่นนี้ทำแบบที่นุ่มบอกค่ะตามคำแนะนำที่นุ่มแนะนำก็คือรีดด้านในก่อนจากนั้นก็รีดด้านนอกอีกหนึ่งรอบแล้วคุณลูกค้านะคะก็ใส่ได้เลยสวยงามแล้วก็คลาสสิกมากๆด้วยนะคะชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยวันนี้นุ่มขอขอบพระคุณนะคุณพี่เพ็ญศรีนะจ๊ะอยู่เขตพระนครค่ะกรุงเทพมหานครคุณพี่จ๋าขอบพระคุณมากๆเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะเซตโปร1เซต800 บาทเก็บเงินไปทางหน้าบ้านนะคะคุณลูกค้านะแต่คุณพี่เพ็ญศรีโอนเงินชำระเงินให้เรียบร้อยแล้วขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะถ้าชอบสนใจนะคะติดต่อเลือกช็อปนะคุณลูกค้าคะ 0890416008 ค่ะ แนะนำบอกต่อฝากแนะนำบอกต่อด้วยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาเนาะผ้านะคะที่จะนำไปมอบเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึก ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทักเข้ามาโทรเข้ามาค่ะ 0890416008 ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe รวมไปถึงนะคะ กดแชร์นะคะ ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่สนใจผ้าไทยนะคะ ให้เขาเข้าไปชมไปช็อปรีวิวสินค้าก่อนได้ คุณลูกค้าขาเข้าชมรีวิวสินค้าที่มีมากกว่า 12,000 รีวิวทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราก่อนเลย ชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามานะ เดี๋ยวนุ่มดูให้ ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ 800 บาทได้ 5 ผืน 800 บาทได้ 5 ผืนค่ะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายผืนใหญ่จัมโบ้แบบนี้จัดส่งไปที่กรุงเทพมหานครนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆค่ะ